ค่ะกล่องสแตนเลสนะ หนาๆแบบนี้นะคะสแตนเลสสองศูนย์หนึ่งค่ะนะคะดีไซน์สวัสดีค่ะเราจะพาดูชุดเตาขนมครกนะคะชุดนี้นะคะ ชุดฐานสแตนเลสชุดสองเตาค่ะ เชิญเลยค่ะยกขึ้นมาได้เลย นะคะ กล่องสแตนเลสสองตัว นะคะมาดูกันว่าในชุดนี้ได้อะไรบ้าง กล่องสแตนเลสปากสิบสามด้านในมีไส้เรียบร้อยนะคะไปพร้อมกับวาล์วนะคะตัวเตาเราก็จะมีเป็นยางรองขาเตาให้ด้วยนะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ อืม ตัวนี้วาล์ว วาล์วใช้งานนะคะ นี่ ดูไส้ด้านในนะคะดูไส้ด้านในระยะยาวมีอะไรนะคะลูกค้าอ่าตัวนี้ ใส่แบบนี้เลยนะคะ มียางไปด้วย นะคะ ยางไป ใส่แก๊สด้านใน อืม ช่างใส่ให้ดูนะคะเพราะว่าอ่าเราประกอบงานให้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการนะคะเอาหนึ่งเตาสองเตาชุด มีสายนะคะหรือเป็นชุดในรูปแบบไหนเราก็จัด ให้ตามที่ตกลงกันไว้นะคะเพื่อเตรียมที่จะจัดส่งให้นะคะ อืม เรารับประกันให้หนึ่งเดือน นะคะสำหรับ อ่าเคสที่ซื้อยกชุดนะคะ หรือจะเอาแค่เตาแบบนี้ก็ได้ค่ะเตาสแตนเลสนะคะกล่องสแตนเลสนะ หนาๆแบบนี้นะคะสแตนเลสสองศูนย์หนึ่งค่ะนะคะดีไซน์นะคะสำหรับปากสิบสามเขาจะมีคิ้วเสริมแบบนี้นะคะ ช่างมีอ่าตลับเมตรวัดความกว้างของปากให้ชมนิดนึงนะคะสิบสามนิ้ว นะสิบสามนิ้วนะคะ ซื้อแค่กล่องก็ได้หรือจะเป็นชุดแบบวันนี้ก็ได้นะคะอ่าไล่มาได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ พิมพ์ขนมครก นะคะ พิมพ์ขนมครก งานของเราเป็นของ เอ็ม นะคะไซส์มาตรฐานยี่สิบแปดหลุมค่ะพิมพ์เหล็กหล่อเป็นพิมพ์ใหม่นะคะยังไม่ได้เผานะคะก่อนใช้งานเอาไปเผาก่อนนะคะถ้าเผาแล้วตัวพิมพ์เขาจะสีเข้มขึ้นค่ะสามารถเอาไปเผาได้ตามเทคนิคของผู้ใช้งานได้เลยนะคะหรือเรา จะมีเป็นอ่า คู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้เผาตามนั้นได้นะคะหรือมีเทคนิคอยู่แล้วก็สามารถนำไปใช้งานตามความสะดวกได้เลยค่ะเผาแล้วสีจะเข้มขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มต้นใช้งานยี่สิบแปดหลุม ขนาดเขาก็จะสิบสามนิ้วเขาจะวางแพทเทิร์นกันพอดีกับตัวงานกล่องของเรานะคะ แบบนี้ ไล่มาได้เลยจ้ะ ไล่มาเลย นะคะ ฝา ตัวนี้งานนะคะ งานของเรา ฝาเป็นฝาสแตนเลสนะคะ ฝาสแตนเลสหูจับสแตนเลสนะคะ มีความหนาค่ะ แล้วก็หูจับสแตนเลสเขาจะทนความร้อนนะคะ เราก็จะมีการใช้งาน อายุการใช้งานก็จะนานขึ้นนะคะ นี่ฝาไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดสองเตาก็ได้ฝาสองใบแบบนี้ค่ะนะคะ หมดหรือยังของในชุด
เหลือชุดสายครับ
อ๋อมีชุดสายด้วย เนี่ย ต่อไปจะเป็นชุดสายนะคะ ชุดสองเตา ถ้าเป็นชุดสองเตาชุดสายก็จะเป็นชุดสายที่ผ่านการต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางร้านไม่คิดค่าบริการต่อต่อให้ฟรีนะคะ คิดแค่ค่าอะไหล่นะคะ อะไหล่แก๊สที่ อยู่ในนั้นนะคะ อืมจะต่อเป็นตัว ยู แบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าได้รับของไปนะคะ ก็สามารถนำไปต่อกับถังแก๊สแล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ เรามีคลิปสาธิตวิธีการใช้งานวิธีการต่อสายพ่วงนะคะ แล้วก็วิธีการปรับไฟในครั้งแรกนะคะ ทางช่องทางแอปแดงนะคะ สามารถไปย้อนชมดูได้ หรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะชมมาแล้วนะคะ ชมคลิปต่างๆนะคะ ของเรามาแล้ว แล้วก็จึงได้เกิดการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถใช้งานตามที่เราได้สาธิตในคลิปนั้นได้เลยค่ะ มีอะไหล่แยกให้ชมไหมคะ อะไหล่แยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ อะไหล่สายแก๊สนะคะ เดี๋ยวแยกให้ชมนะคะ ในชุด ในรูปภาพตัวอย่างเราจะแยกอะไหล่ให้ชมว่าในชุดนั้นประกอบไปด้วยอะไหล่มีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตัวที่ได้ไปจะเป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ เราต่อให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ แต่ว่าทางร้านจะแยกให้ให้ชมก่อนนะคะว่าในชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ช่างเอาอะไหล่มาให้ชมก่อนนะคะ แล้วจะไล่ให้ฟังนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรามีการแพ็คนะคะ เราจะมีการออกบิลนะคะ ออกบิลเงินสดให้นะคะ แล้วก็จะมีการแจกแจงว่าของแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาเท่าไหร่เบ็ดเสร็จรวมแล้วมันก็จะตรงกับราคาที่เราตกลงซื้อขายกันนั่นเองค่ะนะคะ เราจะมีใบเสร็จนะคะ มีจำนวน มีราคานะคะ ระบุรายละเอียดในนั้นนะคะ เราจะส่งไปด้วย มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็มีใบรับประกันจากผู้จำหน่ายค่ะนะคะ ประวัติการสั่งซื้อในแชทนะคะ เราก็สามารถเช็คประวัติสินค้าได้ระยะยาวถ้าต้องการเปลี่ยนอะไหล่นะคะยกตัวอย่างเช่นตรงนี้หรือไส้แก๊สด้านในก็สามารถซื้อได้ในราคาสมาชิกนะคะ ตั้งวางตรงนี้ได้เลย นะคะ อาจจะไล่อะไรในในชุดสองเตาให้ฟังนะคะ สายแก๊สสองเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างอาจจะไม่ถึงสองเมตรใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ถึงสอง
อันนี้แค่เมตรครึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
เมตรครึ่ง
แต่ตัวที่ต่อให้สองเมตรนะคะ สายแก๊สความยาวสองเมตร กิฟอย่างดีใช้ไปทั้งหมดหกตัวนะคะ ตัวแยกสามทางหนึ่งตัว หัวปรับแรงดันต่ำหนึ่งหัวรุ่นเกลียวทองเหลืองนะคะ อันนี้คืออะไหล่ทั้งหมดที่อยู่ในชุดนะคะถ้าเป็นรูปตัวอย่างเราก็จะถ่ายแบบนี้ให้ชมนะคะ แต่ว่าสายจริงที่ได้ไปก็จะเป็นสายที่ผ่านการต่อแบบนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ ตัวอะไหล่เสริม
แผ่นกระจายความร้อน
อะไหล่เสริมนะคะอ่ะตัวตัวนี้ก็คือครบแล้วนะคะ ครบแล้วชุด สองเตา พร้อมชุดสายนะคะ ครบแล้วในชุดจะไม่มีแผ่นกระจายความร้อนนะคะ แผ่นกระจายความร้อนจะเป็นอะไหล่ที่สามารถขอซื้อเพิ่มเติมได้ตามความสะดวกนะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นกระจายความร้อนค่ะนะคะ ถ้าจะเอาแผ่นกระจายความร้อนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ขอซื้อเพิ่มเติมไม่ใช่ของที่อยู่ในชุดนะคะ ในชุดไม่มีนะคะ อ่า ถ้าจะเอาก็บอกได้เลยค่ะนะคะ สามารถส่งพร้อมกันได้นะคะ นะ อืมครบแล้วนะคะสำหรับ ชุดเตาขนมครกสแตนเลสนะคะสแตนเลสทั้งชุดนะคะ จะมีแค่ตัวพิมพ์นี่แหละที่เป็นเหล็กนะคะ นอกนั้นก็เป็นสแตนเลสนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ถูกใจชุดนี้แคปภาพไว้ได้เลยนะคะ เราติดต่อเรามาค่ะ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะ หรือสะดวกสามารถเดินทางมารับที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านของเราเปิดจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ หยุดวันอาทิตย์ นะคะ ร้านสิงห์ไทยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อ่า เตาสแตนเลสปากสิบสามนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเตาหนึ่งตัว แบบนี้นะคะ ใครจะเอาแค่เตาก็ สามารถบอกได้เลยนะคะ นี่แหละ อันนี้คือเตาหนึ่งตัว มียางให้ด้วย มียางรองขาเตาให้ด้วยนะคะ วาวไปแบบนี้ไปใส่เองได้เลย นี่แบบนี้ นะคะ สแตนเลส นะคะ สแตนเลส ดูดีไซน์กล่องนะคะ กล่องเรามีคิ้วนะนะคะ ปากตรงนี้กว้างสิบสามนิ้ว นะคะ อันนี้คือเตาหนึ่งตัว ตัวกล่องที่ฐานติดกันไม่มีนะคะ เราเลือกเป็นแบบตัวเดี่ยวๆแบบนี้มานะคะ มันมีความสะดวกในการแพ็คจัดส่งของ อ่า ของเรานะคะ นี่ไปแบบนี้นะคะ นี่ นี่คือเตาหนึ่งตัว นะคะ ถ้าเอาสองตัวก็ เอาไปวางติดกันแบบนี้ได้เลย ฐานแยกนะคะ นี่ปากสิบสามนิ้ว
สิบสามนิ้วครับ
อืม ค่ะ ถูกใจแคปภาพไว้นะคะ ถูกใจแคปภาพไว้